สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายอยู่สามดวง คือดาวพุธ ดาวเกต แล้วก็ดาวอาทิตย์ โดยที่ดาวพุธเขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สี่ แล้วพอวันที่ยี่สิบสามก็ย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีสิงห์ นะคะดาวเกตเนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่ สิบสี่ แล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็เป็นการย้ายของดวงดาวในเดือนกรกฎาคม คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ตัวตนของเขาคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยนะคะ มาอยู่ในเรือนกัมมะอยู่ร่วมกับดาวปัตตนินะคะ อ่า ก็มองเห็นได้ละชัดเจนเลยว่า ในเดือนนี้นะคะ เขาก็จะโฟกัสในเรื่องการทำงาน อ่า แต่งานเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีจะมีผู้ช่วยละนะคะ มีคนคอยช่วย อ่า ช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน มีปัญหาอะไรเนี่ย ก็จะเริ่มมีทางออกละนะคะ ปรึกษาใครก็จะเริ่มโอเคนะคะ ก็จะมีคนคอยช่วย ก็เป็นทิศทางที่ดี หลังจากที่ที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรก็ทำเองนะคะอาจจะเหนื่อย ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้จะมีผู้ช่วยเราละ แล้วก็ไม่ว่าจะช่วยในเรื่อง การให้คำปรึกษาหรือช่วยจริงๆเลย อย่างเงี้ยก็มี แต่ว่าอุปสรรคปัญหามีไหมมีนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า มีดาวเสาร์เล็งนะคะ การงานก็อาจจะติดขัด อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่มีผู้ช่วยเหลือก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็จะ ฝ่าฟันปัญหาไปได้อยู่ ส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะ รายจ่ายคุณ อาจจะมีมาตลอดนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ ในเดือนนี้ยังไงก็เริ่ม เหมือนกับ การเงินก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็ยังไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีรายจ่าย ตลอดนะคะ รายจ่ายก็เยอะ แต่การเงินการทองก็ยังไม่ได้ขาด ถือว่าโอเคอยู่ ส่วนเรื่องอ่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มองเห็นว่าเจ้าชะตาก็จะ มุ่งมั่นเนี่ยนะคะ หรือ มีความ ได้ทำงานได้ทำอะไร ร่วมกับแฟน ร่วมกับคนรัก ความรักมีความมั่นคงดีอยู่ค่ะ ความขัดใจ ความไม่เข้าใจ ความขัดแย้งกันเนี่ย ก็ เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็มีปัญหามีความขัดแย้งเป็นระยะแต่ว่านะคะแต่ว่าความมั่นคงยังโอเคอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังจิตใจให้มากหน่อย คุณต้องฝึกให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางให้ มากๆก็จะไม่เกิดนะคะ ปัญหาใดๆเนี่ยนะคะที่ คุณรู้สึกเคร่งเครียด เนี่ยคุณต้อง ทำใจปล่อยผ่านบ้างนะคะเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะถ้าเราดูเนี่ยดาวปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตร อยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะความรักก็เหมือนส่งผลดีอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันมีดาวเสาร์เล็ง ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยนะคะ ดาวดาวเสาร์ก็เป็นดาว ที่อยู่ในเรือนพันธุนะคะเมื่อมาเล็งกับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะ ในบ้านก็อาจจะไม่ค่อยสงบอาจจะมีความเครียดได้ด้วยนะคะไอ้ตรงจุดนี้บางทีมันก็ส่งผลให้เราเครียด เราไม่เข้าใจ นะคะ แฟนเราได้ด้วยนะคะมาส่งอิทธิพลถึงกันและอีกทั้งเนี่ยนะคะ มองเข้าไปในเรือนปัตตนิมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ เคร่งเครียดเข้าไปใหญ่นะคะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองคนรักเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามถ้าดวงดาวลักษณะอย่างนี้ นะคะ ปัญหาเนี่ย มันอาจจะมีนะคะอาจจะมีแต่ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจปล่อยผ่านไป มันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพราะดูแล้วก็ความมั่นคงในเรื่องอันนี้ก็ เหมือนมีอยู่แต่บางทีเนี่ยสิ่งที่เล็กๆน้อยๆเรามองข้ามไม่ได้มันก็จะทำให้เกิดปัญหา ใหญ่โต หรือพอเกิดปัญหาขึ้นรีบเคลียร์เกินทั้งๆที่อารมณ์ยังไม่ปกติ มันก็เลยทำให้ไม่พอใจกัน ทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้น ให้ควบคุมเรื่องอารมณ์ แล้วก็ช้าๆใจเย็นๆหน่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรัก สำหรับคนที่เป็นโสดแล้วก็มีคนคุยนะคะ หรือว่า มองหาใครอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยังไม่ได้จังหวะที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคนที่มองหาคนคุยจะเพิ่ง เริ่มดีกว่านะคะแต่คนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็ต้องระวังการขัดแย้งกันด้วยนะคะส่วนคนที่ แต่งงานกันแล้วหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีคู่แล้ว ตรงนี้ก็ต้องระวังปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะเกิดความขัดแย้งความไม่เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็บานปลายได้อันเนี้ยระวังเลย เตือนนะคะ สรุปโดยรวมราศีพิจิก การเงิน การงานเด่นนะคะงานมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสพัฒนา มีโอกาสประสบความสำเร็จเลยนะคะส่วนเรื่อง การเงินการเงินก็ถือว่าเด่นดี ชัดอยู่นะคะมีโอกาสที่จะ ได้รายได้รายรับ ค่อนข้างดีจากการทำงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงานแล้วก็ส่งผลมาให้การเงิน ดีไปด้วยนะคะอันนี้ก็ เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันเกี่ยวกับงานกับเงินของคนลัคนาราศีพิจิกส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ ต้องปล่อยวางก่อนอย่าไปโฟกัสนะคะทำงาน มุ่งมั่นทำงาน มีอะไรปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ ถ้าจะ ต้องรีบเคลียร์ก็ ช้าหน่อยนะคะให้ใจเย็นหน่อย ให้ช้าไปก่อนก็ได้นะคะก็จะดีนะคะเพราะว่าดวงดาวทำมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะบานปลายนะคะถ้าเราช้าไปก็อาจจะทำให้ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนกรกฎาคม หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์ให้แต่ละคนได้ ก็ขอให้ทุกท่านมีสติ รอบคอบในการใช้ชีวิตในการทำอะไรแล้วก็จะปลอดภัย นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ